ก็สวัสดีพี่น้องนะครับ สำหรับออมสินนะครับวันที่สิบหก หกสามนะครับ ตัววิ่งตัวโลดนะครับสำหรับ ฉลากออมสินนะครับ วันที่หนึ่งก็ผ่านไปนะครับ ก็เข้านะครับพี่น้องฝาก เอฟ ซี ทุกท่านผู้เข้ามาติดตามนะครับ แนวทางแบ่งปันนะครับเช่นเคยนะครับพี่น้อง ก็สิบหกตุลาหกสามนะครับสำหรับออมสินสูตรนะครับพี่น้อง ฝากกันไว้นะครับ เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผู้เข้ามาใหม่นะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมพี่น้องฝาก เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกันไว้นะครับ ลุงของเก่านะครับสามชัยพี่น้อง ก็เข้าไปนะครับวันที่หนึ่ง
เล่นเปี้ยนนะอย่าเล่นเปี้ยนนะ
ตุลาหกสามนะครับพี่น้อง ใช้ดุลพินิจนะครับไม่สนับสนุนในเรื่องการพนันนะครับ ฝากกันไว้แนวทางแบ่งปันพี่น้องตัวเลขที่ได้ก็
จะไป
จะประมาณไหน
เพียน
อย่างไรนะครับฝากกันไว้ด้วยนะครับแนวทางแบ่งปันพี่น้อง จะแตกหรือไม่นะครับสำหรับงวดนี้ ฝาก เอฟ ซี ไว้ด้วยนะครับตัวเลขที่น่าจะเป็นก็ มาแนะนำให้พี่น้องนะครับเพื่อ เป็นแนวทางนะครับโปรดใช้วิจารณญาณไม่สนับสนุนในเรื่องการพนันอยู่แล้วนะครับ รอลุ้นกันนะครับสำหรับวันที่สิบหกตุลาใกล้จะถึงนี้นะครับ เป็นวันศุกร์ตัวเลขนะครับที่น่าจะเป็น ก็เช่นเคยครับทำสูตร สูตรก็คือสูตรนะครับมีเข้ามีหลุดพี่น้องฝากกันไว้แนวทางแบ่งปันนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมพี่น้อง
เลขท้ายหกตัวหมุนครั้งที่สองเลขที่ออก สองสามหนึ่งสองเจ็ดสาม สองสามหนึ่งสองเจ็ดสาม
ก็เข้ากันไปนะครับฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับก็มาติดตาม ก็แนวทางก็คือแนวทางนะครับพี่น้องฝากกันไปด้วย ก็ สูตรนะครับ เดี๋ยวลุงลงให้นะครับสำหรับแนวทางนะครับตัวเลขที่น่าจะเป็นนะครับ แป๊บหนึ่งพี่น้อง นะครับ จะไปต่อกันได้ไหมนะครับ
เสร็จแล้วล้างเสร็จแล้ว
ผลตรวจสลากออมสินพิเศษ ห้า ปี ประจำวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสาม
อย่าไปเล่นน้ำเดี๋ยว กางเกงมันเปี้ยนเดี๋ยวแม่มันว่าเอา อันนี้มันชอบมากเลย
ฝากไว้นะครับพี่น้องสำหรับแนวทางแบ่งปันนะครับโปรดใช้วิจารณญาณ
เช็ดผ้าตรงนั้นเลย เช็ดผ้าไม่ใช่เช็ดกางเกง
สูตรก็คือสูตรนะครับ
สองแปด สองสาม สองเจ็ดสาม สองสาม สองเจ็ดสาม ได้ทำการออกรางวัลลำดับเลขท้ายหกตัวเรียบร้อยค่ะ ต่อไปจะทำการออกรางวัลลำดับเลขท้ายห้าตัวสองครั้ง สามพันห้าร้อย สอง สองหมื่นห้าพัน
เจ็ดหกสี่หกหกสามห้า
ได้ทำการออกรางวัลอันดับที่ห้าครบ ยี่สิบ ครั้งแล้วนะคะ ต่อไปจะทำการออกรางวัลอันดับเลขท้ายหกตัวออกสองครั้ง สามพันห้าร้อยสามสิบแปด อันดับ อันดับละ สี่ร้อย บาท ซึ่งพนักงานจะนำภาชนะพร้อมกล่องบรรจุลูกบอลแสดงหลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อย หลักพัน หลักหมื่น หลักแสน และหลักล้านให้ประธานกรรมการตรวจสอบ
วันที่หนึ่งนะ
และสุ่มจับลูกบอลแสดงหลักออกหนึ่งหลัก
<coughs>
และใช้หลักที่เหลือในการออกรางวัลอันดับเลขท้ายหกตัวต่อไปค่ะ
เลขท้ายห้าตัวหมุนครั้งที่สองเลขที่ออกเจ็ดเจ็ดหก
ครับพี่น้อง
เลขท้ายห้าตัวหมุนครั้งที่สองเลขที่ออกเจ็ดเจ็ดหกศูนย์หก
หลักหมื่น หลักแสน และหลักล้าน ให้ประธานกรรมการตรวจสอบ และสุ่มจับลูกบอลแสดงหลักออกหนึ่งหลัก และใช้หลักที่เหลือในการออกรางวัลอันดับเลขท้ายหกตัวต่อไปค่ะ หลัก หลักพัน หลักหมื่น หลักแสน
มันว่า
และหลักล้านทำการออกรางวัลอันดับเลขท้ายหกตัวค่ะ
มันมีคนสิเลี้ยงข้าว ได้เพื่อคุณเอาไปห้องน้ำด้วยเลยลูก
เลขท้ายหกตัวหมุนครั้งที่หนึ่งเลขที่ออก
หาดูสิ ตอนพ่อคุณไปอาบ
หกห้าสามเก้าสามเจ็ด หกห้าสามเก้าสามเจ็ด เลขท้ายหกตัวหมุนครั้งที่สองเลขที่ออก สองสามหนึ่งสองเจ็ดสาม สองสามหนึ่งสองเจ็ดสาม
ไปงานข้ามไป
ได้ทำการออกรางวัลอันดับเลขท้ายหกตัวเรียบร้อยค่ะ ต่อไปจะทำการออกรางวัลอันดับเลขท้ายห้าตัวออกสองครั้ง สามพันห้าร้อย ขออภัยค่ะ สามหมื่นห้าพันสองร้อยเจ็ดสิบหกอันดับ อันดับละสามร้อยบาท
ครับกราบสวัสดีพี่น้องนะครับ ก็ได้ตัวเลขมาแล้วนะครับ ฝากกันไว้แนวทางนะครับสำหรับวันที่ สิบหก ตุลาคม หกสาม ตัววิ่งตัวรูดนะครับ ตัวเลขที่น่าจะเป็นที่ แปดเก้าหก นะครับ หนึ่งแปดเก้า เก้าแปดหก นะครับ พี่น้องฝาก เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับ ตัวเลขสามตัวแตกน่าจะเป็นนะครับ สำหรับตัวจีดถูกนะครับสองตัวแตกนะครับ พี่น้องฝากกันไว้แนวทางแบ่งปันนะครับ สรุปฟันธงให้
ได้
วันที่ สิบหก ตค หกสาม ออมสินตัววิ่งตัวรูดนะครับ แปดเก้าหก
ยางเสือนแข้งเสือนขา
แล้วก็มีหนึ่งนะครับ ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับ แนวทางแบ่งปันพี่น้องฝากกันไว้นะครับ สำหรับงวดนี้น่าจะแตกอีกนะครับสามตัวแตกหรือไม่นะครับ ฝากกันไว้แนวทาง
อ้าวแม่ยังไม่ไปหรอก
ก็คือแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมพี่น้อง สรุปฟันธงให้นะครับ ไม่ปักหมุดนะครับ หาซื้อกันเองพี่น้องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดขอ ขอบคุณนะครับ ผู้ที่ add ไลน์นะครับ ขอหมายเลขบัญชีนะครับ ฝาก เอฟ ซี ให้ ทำบุญนะครับ พี่น้อง เป็นสะพานบุญให้นะครับ ฝากกันไว้นะครับ ตัวเลขที่น่าจะเป็นก็ประมาณนี้ ขอ เอฟ ซี ทุกท่านแคปหน้าจอดูไม่ทันย้อนคลิปนะครับ ฉลากออมสินนะครับ วันที่ สิบหก ตุลาหกสาม
แจกแจกแจก
จะแตกหรือไม่นะครับ พี่น้องเข้าอีกกันต่อได้ไหมนะครับ รอลุ้นกันนะครับ วันที่ สิบหก นะครับ หกสาม นะครับ พี่น้องฝากกันไว้นะครับ ขอให้พี่น้องจงโชคดีนะครับ ตัวเลขที่น่าจะเป็นก็มีประมาณนี้ ฝาก เอฟ ซี ไว้เพื่อเป็นแนวทางแบ่งปันเท่านั้นนะครับ สวัสดีครับ